วันนี้ได้เอาโอเมก้า3มาหื้อหลวงพ่อเนาะ แล้วก็ตี้ก่อนกิ๋นจะถามว่าท่านเป๋นอะหยังก่อ
เป๋นมะเร็ง มะเร็งปอด
มะเร็งปอด
แต่มันเป๋นหลุมดำ มันบ่ยอมหาย
หลุมดำ มันจะ
หลุมดำข้างหลังนะ
เจ็บเลย
เจ็บ ต๋อนนั้นเจ็บ
นอนนี่จะเจ็บเลยแหละ
เออ นอนนี่ ถ้านอนถูกวิธีก็เจ็บเลย ขึ้นมาทันที
นะ อ๋อ แต่ว่าก่อนกิ๋นไอเนาะ ตี้ว่าไอเยอะเลยจ้ะก่อ
ไอเยอะอยู่
เจ้า แล้วก็ได้มาฉันโอเมก้า3
เออ โอเมก้า3นี่ได้สัก 2 เดือน เดือนป๋ายเนาะ
เดือนป๋าย
เดือนป๋ายแล้วก็มันก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
หลุมดำเริ่มหายแล้วเอง อ๋อ ปอดตังหน้านี่ก็เริ่มหายละ เริ่มหายใจ๋ปกตินะมันนี่
อ๋อ เมื่อก่อนจะหายใจ๋แบบไหนเจ้า
เมื่อก่อนหายใจ๋แล้วเมื่อคืนมันจะดัง
อ๋อ
มันดังอย่างตุ่มลงแตกนี่ ป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกป๊อกแป๊ก
กะ
เออ แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาละ
บ่มีเสียงนั่น
นอนคืนบ่มีเสียงละ
ต๋อนแรกไอเยอะเนาะ
ไอตวย
เอากิ๋นใหม่ๆ ดูเป๋นจะใดพ่อง ฉันใหม่
โอ้โห ฉันใหม่ๆ ก็มันได้เหนื่อย
ไอเสลดออกเยอะเลยแหละ
เออ ไอพ่อง เจ็บหัวพ่อง
เอาใหม่ๆ นะ เจ็บหัว แล้วก็ไอเยอะกว่าเดิม
ไอเยอะกว่าเดิม
เสลดออกมาเยอะ
เสลดออกมาเยอะ
เสลดออกมาเลยแหละ
จ้ะ
อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นจ้ะ
อ๋อ เลยแต่ละว่าเลยบอกต่อเขาเนาะ
เออ บอกต่อเขาไปแล้ว
เออ เขาก็เลยมาเอา
คนเฒ่าก็เลยมาเอา
เจ้า ขอบคุณจะนักเนาะ เพื่อเป๋นวิทยาทานคนอื่นเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้า
แต่ถ้าก็ใครเปิ้นบอก เปิ้นอยากทดลองหอกก่อน เอาไปห้าขวดนะ
ไปห้าขวดนะ
แต่ถ้ามันดีมาเดี๋ยวเปิ้นจะสั่งมาหื้อ
เจ้า
เปิ้นจะสั่ง
หลวงพ่อก็สมัครเรียบร้อยแล้วเนาะ มีเงินปันผลเข้าแล้วเนาะ ขอบคุณเจ้า
จ้า